สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
นางค่ะ
มิ้นค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดเสื้อเชิ้ตชายคละลายเกรด B นะคะ เป็นงาน USA ล็อต RK ค่ะ 45 โล ราคา 4,500 บาทจำนวนตัวนะคะเราประมาณการอยู่ที่ 180-200 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 22 บาทจ้า
ใช่แล้วค่ะ 22 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะเป็นเชิ้ตคละลายนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อาจจะมีลายตาเล็กตาใหญ่
จ้า
มีมาหมดเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นเสื้อเชิ้ตชายคละลายค่ะ ลูกค้าจ๋าลายสก๊อตลายจุดค่ะลูกค้าจ๋าลายริ้วค่ะ
มีค่ะ
ลูกค้าจ๋าสีพงสีพื้นนะคะมีคละมาเลยนะคะ
มีค่ะ มีค่ะ ใช่ค่ะ มีคะมาอยู่ในนี้เลยนะคะคะแขนสั้นคะแขนยาวมีมานะคะ ลูกค้าคะ
ค่ะ
ต้นทุนเพียง 22 บาทเท่านั้น ลูกค้าสามารถคัดแยกทำราคาได้นะคะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสวัสดีช่วงบ่ายนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าเราขอเปิดงานช่วงบ่ายด้วยเสื้อเชิ้ตผู้ชายคลาลายค่ะ ลูกค้าจ๋าแขนสั้นมีมาแขนยาวมีมานะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะคะลายมาทีเดียวเลยนะคะ ลูกค้าคะสามารถคัดแยกทำราคาได้ ถ้าลายสก๊อตขายอีกราคาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สีพื้นสีเรียบขายอีกราคาหนึ่งได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
แบรนด์พี่นางค่ะแบรนด์มา
จ้ะ
แบรนด์คะมาค่อนข้างเยอะเลย Converse มีมาไอซอดมีมานูติก้ามีมานะคะ
ใช่ค่ะ มาค่ะ จ้ะ
แล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวประมาณการ 22 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าเป็นมือสองคัดเกรด B ของ BUC เราอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างนะคะ ประมาณการ 5-20% ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะอาจมีเจอแนะนำลูกค้านะคะ
ค่ะ
ถ้ารับกระสอบนี้นะคะ หรือว่าเป็นกระสอบใหม่นะคะ
ค่ะ
หมวดนี้นะคะ ลูกค้าค่ะแนะนำให้ไปซักไปรีดนะคะลูกค้าค่ะจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนขึ้นนะคะ
ค่ะ
สามารถอัพทำราคาได้ด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าอ่ะลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับ BUC เรานะคะ เดือนนี้อย่าลืมใช้สิทธิ์กันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
สินค้าลดราคาพิเศษนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับลูกค้าที่เป็นสมาชิกกับทาง BUC เรา ลูกค้าจ๋าเป็นสมาชิกกับ BUC เป็นแล้วเป็นเลยไม่มีวันหมดอายุนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะเป็นเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ลูกค้าจ๋ายังอยู่นะณตอนนี้นะคะ
ยังอยู่ค่ะ
ข้อมูลลูกค้าก็ยังอยู่นะคะ ขอแค่ลูกค้าอาจจำชื่อในการเปิดบิลนะคะ
ชื่อและเบอร์โทร ใช่ค่ะลูกค้าค่ะหรือว่าลูกค้าใหม่นะคะ ที่เพิ่งเคยซื้อสินค้ากับทางบัคนะคะ ลูกค้าค่ะมียอดสะสมภายในเดือนนี้นะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
มียอดสะสมตั้งแต่ต้นเดือน
จ้า
ซื้อยอดให้ครบ 20,000 บาทนะคะ ลูกค้าค่ะในเดือนนี้โอ้ย
ค่ะ ในเดือนเดียวกันนะคะ
โอ้ย
ลูกค้าจ๋า ฟังไม่ทันฟังไม่เข้าใจนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ
บานาน่าค่ะ
เกี่ยวกับการเป็นสมาชิกของ BUC เรานะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เป็นสมาชิกกับ BUC ง่ายๆ ลูกค้าจ๋าไม่ต้องเปิดmember นะคะ ไม่ต้องแบบว่าเสียสมัครสมาชิกนะคะ ลูกค้าจ๋าเพียงแค่ลูกค้านะคะ ซื้อสินค้ากับทาง BUC เรานะคะ ภายในเดือน ลูกค้าซื้อครบยอด 20,000 บาทนะ จะได้ส่วนลด 1,000 บาท พร้อมเป็นสมาชิกทันทีค่ะ
ใช่ค่ะเป็นสมาชิกกับทาง BUC มีแต่ได้กับได้มีแต่คุ้มกับคุ้มนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าค่ะเพราะว่า BUC ของเรานะคะมีโปรโมชั่นให้ทุกเดือนเลยนะคะ ลูกค้าค่ะสวัสดีลูกค้าอีกครั้งเนาะลูกค้าที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เข้ามานะคะ ให้เป็นแฟนตัวยงไว้นะคะ ลูกค้าค่ะ
ค่ะ
เผื่อกิจกรรมดีๆแฟนตัวยงจะกลับมาอีกครั้งนะคะ ลูกค้าค่ะเป็นไว้ก่อนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าใครยังไม่ได้เป็นแฟนตัวยงนะคะ กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ได้เลย หรือใครที่เป็นแฟนตัวยงอยู่แล้วนะคะ เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าจ๋ารักษาแฟนตัวยงไว้ไม่แน่นะคะ
ค่ะ
กิจกรรมดีๆนะคะสำหรับแฟนตัวยงจะกลับมาอีกครั้งนะคะ ลูกค้าจ๋าอาจจะเป็น 8 เดือน 8 9 เดือน 9 นะคะ 10 เดือน
ค่ะ
10 นะคะ ลูกค้าจ๋าหรืออาจจะเป็นเดือนนี้อีกรอบก็เป็นไปได้นะคะ ลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าฝากกดติดตามเพจของ BUC ไว้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะกิจกรรมของ BUC มีหลากหลายมากเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนตัวยงโปรโมชั่นนะคะสินค้าราคาพิเศษนะคะคือแบบว่ามีมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะมาที่เสื้อเชิ้ตของเราดีกว่าค่ะ เป็นเสื้อเชิ้ตชายคละลายค่ะ ลูกค้าจ๋าเชิ้ตชายคละลายคละแขนสั้นยาวนะคะ แล้วก็คละไซส์
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าไซส์มีตั้งแต่แบบว่าไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L นะคะ
ใช่ค่ะคะไซส์มาด้วยคะแบรนด์มาด้วยคะทรงมาด้วยนะคะลูกค้าค่ะอุ๊ยอันนี้
ค่ะ
Wrangler เป็นกระดุมมุกด้วยพี่นางต้นทุน22
จ้า
บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าค่ะ Wrangler ค่ะกระดุมมุกค่ะลูกค้าค่ะสามารถคำราคาได้เลยนะคะ
ค่ะใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีค้ามานะคะ ลูกค้าจ๋าเจอไปหลากหลายแบรนด์เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
แบรนด์ยี่ห้อมีมาถือว่าเยอะเลยนะคะลูกค้าจ๋า
เยอะเลยค่ะอาทิเช่น Converse Wrangler นะคะแล้วก็
จ้า ค่ะ
Gap นะคะ Banana นะคะแล้วก็อีกหลากหลายแบรนด์เลย
ค่ะ ค่ะ อีกหลากหลายนะคะลูกค้าจ๋าอ่ะหลากหลายแบรนด์ยี่ห้อเหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเปอร์เซ็นต์เสียหายมีเจอนะ ประมาณการ 5-20%นะคะ
ค่ะ
ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะป้าอันนี้อะไรนี่อ่ะลาบก็มีมาลาบลอเลนนะคะ
ลาฟลอเรน
CK นะคะ
ค่ะ
แก๊ปนะคะลูกค้าจ๋าป้าละเม
ลาแม ลาแม
ละเม
โอ้ยคนละเพลงคนละเพลงใช่ค่ะพี่นะคะ
อ๋อ ไม่ใช่เหรอ อ่ะ
อ่ะลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะรับเป็นกระสอบนี้ก็ได้นะคะได้ตามรีวิวทุกตัวแน่นอนนะคะลูกค้าค่ะหรือลูกค้าเป็นสายลุ้นนะคะสามารถรับกระสอบใหม่ได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ จ้ะใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
อ่ะ ทอมมี่ค่ะ
สินค้ามีพร้อมจัดส่งเลยนะคะ ชอบกระสอบนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋า CF ได้ตามรีวิวนี้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าในราคา 4,500 บาทนะคะจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ 180-200 ตัวนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าค่ะถ้าสะดวกเข้ามารับเองสามารถเข้ามารับได้เลยนะคะลูกค้าค่ะบริษัทบัคของเราเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่หยุด วันหยุดนะคะแต่เลิกเราของเราก็ไม่หยุดนะคะลูกค้าค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าเรียกได้ว่าเปิดทุกวันนะคะ ลูกค้าจ๋า
ใช่ค่ะ
เปิดทุกวันนะคะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นพักเที่ยง1ชั่วโมงจ้า
ใช่ค่ะสนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะอเมริกันค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ป๊าดแบรนด์ของเขาก็ค้ามาเยอะอยู่นะคะลูกค้าค่ะถ้าลูกค้าขายหมวดผู้ชายอยู่แล้วนะคะแนะนำเลยนะคะกระสอบนี้รีวิวนี้ได้เลยนะคะลูกค้าค่ะเอาไปซักไปรีดเนาะให้เขาขึ้นทรงนะคะลูกค้าค่ะสามารถคัดแยกทำราคาได้เลยนะคะ
ลูกค้าจ๋า จ้ะ ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าอะลูกค้าจ๋าทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้ระบุไม่ได้การันตีนะคะ ว่าจะเป็น แขนสั้นกี่ตัวแขนยาวกี่ตัวนะคะแต่ละกระสอบเจอแบรนด์กี่ตัว
ค่ะ
ไม่แบรนด์กี่ตัวนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าสินค้าเป็นมือสองนะคะ ลูกค้าจ๋าแต่ละกระสอบมีคละมานะคะ บางกระสอบแบรนด์เยอะบางกระสอบแบรนด์น้อยนะคะ มีคละเคล้ามานะคะ
ใช่ค่ะถ้าลูกค้าสนใจงานแบรนด์ก็แนะนำเลยนะคะเป็นกระสอบรีวิวก็ได้นะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าต้นทุนต่อตัวประมาณการ 22 บาท
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าคัดแยกออกมาเนาะตัวที่เป็นแบรนด์นะคะ สามารถอัพทำราคาได้นะคะลูกค้าจ๋าบางตัวไม่ใช่แบรนด์นะคะ
ได้ค่ะ
ลูกค้าก็คัดแยกมาทำอีกราคาหนึ่งนะคะ
ค่ะ คือแบบว่าสามารถคัดแยกทำราคาได้หลากหลายเลยนะคะเพิ่มต้นทุนได้ด้วยเพิ่ม
ค่ะ
ลดต้นทุนนะคะลูกค้าค่ะเพิ่มกำไรให้กับลูกค้าที่ขายเสื้อผ้าอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวนะคะ เราสามารถแบบว่าเอาไปอัพทำราคาได้เลยนะคะป๊าด
ได้ค่ะ สวยเลย
ใช่แล้วอ่ะเมนพี่จะไปแล้วขอคนละแบบว่าตัว2ตัวนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าในทั้งหมดนี้นะคะ คือ1กระสอบนะคะ น้ำหนัก 45 โลนะคะ ลูกค้าจ๋าป้าดพูนะด้านล่าง
นะขนาดเราพยายามรื้อแล้วนะคะพี่นาค่ะพยายามรื้อให้ลูกค้าดูเลยนะคะทอมมี่จ้ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือแบบว่า ใช่แล้วค่ะ
ฟาดแบรนด์ไม่พักเลย
แบรนด์ไม่พักอุ้ยแบรนด์เยอะอะ
แบรนด์เยอะจริง
แบรนด์มาค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สกอตตาเล็กตาใหญ่นะคะ โทนสีสันนะคะ มีคละมาหมดเลยนะคะ
มีมาค่ะ ใช่ค่ะ
ป๊าดอะ อันนี้เราก็ประมาณการคร่าวๆนะคะ
ค่ะ
ปิดท้ายด้วยสีแดง
เลือกไม่ถูกเลยค่ะพี่นางจะปิดได้ตัวไหนดี
ลูกค้าจ๋าสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตชายคละลายเกรด B นะคะ เป็นงาน USA ล็อต RK ค่ะ 45 โล ราคา 4,500 บาท จำนวนตัวนะคะ เราประมาณการอยู่ที่ 180-200 ตัวค่ะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 22 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางนะคะไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook เว็บไซต์ IG เบอร์โทรนะคะหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะบัคของเราเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นนะคะฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ